เรียบร้อยครับ ตึงนะครับ ตึงหน่อย ครับ สวัสดีนักตกปลาทุกคนครับ มื้อนี้นักล่าถิ่นอีสาน เข้าหมายบ้านบกครับ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก มาครับ มิสเตอร์อันฟิชชิ่งครับ ข้างหลัง
ครับ
หมายเฮามื้อนี้ลมแรงครับ จักสิได้โตบ่ได้โตก็รอลุ้นนะครับ ไปครับ ลุยครับ เรียบร้อยครับ ไม้เดียวแข็งๆ จบเกมเลย สวยงามครับนี่ บ่ทัน ตีบ่ทัน เกือบ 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 โอ้ย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย โดนอีกแล้วครับ โอ้ย กดงามแฮง กดคันเลย
โดนครับ โดน โดน
มาอีกแล้วบ่
มาแล้วครับ
เพิ่นอัดคือกันครับ นั่น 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 โอ้ ใส่สวย ใส่สวย
ใส่ดีเลย
<laughs> สวยงามเลย
โดนสอง จุด
<laughs> นำอากาศจังได๋เนาะ เอ้ย เรียบร้อย
เอาแล้ว เอาแล้ว
เบาๆ อยู่ใส่นี่
บ่ยอมกันเลย เดี๋ยวกัดที่ติดตาม
โอ้ อ๋อ สวยงามครับ ใส่ก็สวย โอ้ย เต็มคำเลย เต็มคำเลยบ่ เกือบบ่
มาแล้ว
กัดเหลื่อมใส่ตึงนะครับ ตึงหน่อยๆ
ตึงหน่อย
<laughs> โอ้ สวยงามเลย
เต็มปากเขาคอเลยดอกนี่ เออ
ปุ้ย กัดแม่นขนาด ลงคอเลย มาแล้วบ่ หืม
นี่
<laughs> ใส่สวย กัดสปูน ใส่สวย ใส่สวย เต็มคำ
ใส่ตะกอบ